สวัสดีค่ะ ควรจัดการยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะ สามใบนี้ที่ขึ้นมาก็คือ เออทำไมพอเวลาเราถามถึงไอ้เรื่องบุคคลของ คนในอดีตของเราหรือคนที่มีประเด็นกับเราทีไรเนี่ย สังเกตไหมว่ามันจะขึ้นพระทักษะกับพระอสุรินราหูทั้งนั้นเลยเหมือนกับว่ามันถูกดึงพลังงานคนที่คล้ายๆกันเข้ามาหมดเลยอะเนาะก็ในสามใบนี้ตัวของคุณเนี่ยตกท้าวเวสสุวรรณนะคะ ตอนนี้หน้าที่การงานของคุณก็ดีเอ่อสังคมแวดล้อมรอบข้างของคุณก็ดีนะทำอะไรก็คือทำมาค้าขึ้นน่ะ ตอนนี้คือเป็นขาขึ้นของคุณนะคะ ในขณะที่ ชีวิตของคนที่มีประเด็นกับคุณตอนนี้เขาอะเหมือนตายทั้งเป็นเลยนะ ถ้าเขาไม่เจอในเรื่องเหตุอะไรที่มันหนักๆมา ก็คือเขาก็ตกเคราะห์กรรมหนักเลยแหละ ที่ได้ไพ่พระทักษะอย่างเงี้ยนะคะ นั่นหมายความว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่เขาอะ ใช้กรรมของเขาจริงๆนะ มันเป็นบ่วงกรรมของเขาจริงๆ เพราะว่าไพ่สนับสนุนที่ขึ้นมาก็ขึ้นราหูเล็กด้วยคือพระอสุรินราหูนะคะ พระอสุรินราหูเนี่ยเป็นไพ่ของการที่บ่งบอกว่าเขาอาจจะไปทำอะไรลับหลังคุณมาแล้วเขาไม่ได้บอกคุณน่ะ มันเป็นไพ่ที่ไม่มีความสมดุลนะตัวเป็นคนหางเป็นนาคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีพระจันทร์ขึ้นมานี่แสดงถึงความวิตกกังวลนะ เขาต้องมีอะไรหนักๆที่เขาอาจจะปกปิดแล้วไม่ได้บอกคุณ แล้วสิ่งนั้นอ่ะเขาต้องไปแบกภาระรับผิดชอบอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้า Random นี้ตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ตอนนี้ไพ่บอกว่าให้คุณอยู่นิ่งๆนะ